ก่อไฟก่อนเด้อ เพราะว่าจะ ทำกับข้าว ไม่รู้ว่าจะติด เร็วหรือเปล่า เดี๋ยวต้องก่อไฟ เติมถ่านก่อน ใช้ถ่านเอาวันนี้นะไม่ได้ใช้แก๊สหรอก ลงฝนมาแล้วนี่ เดี๋ยวจะทันฝนไหมเนาะนี่ ต้องรีบทำก่อไฟ เดี๋ยวโอ้เสียงนกร้องเชียว ได้ยินไหมเสียงนกท่านผู้ชม อ้าวไม่ติดล่ะ จะก่อไฟหน่อย ติดไหม ต้องก่อแบบนี้เลยใช้เทียนอุ้ยดับไปแล้วเสร็จแล้วเราโอ้สุดยอดเลยดับเลยก่อจุดใหม่ ปกติจะมีอัน ขี้ไต้อะที่เขา นำมาจำหน่ายขายเราก็ซื้อมาไว้ใช้แต่เราไม่ได้ใช้เราใช้กากมะพร้าวแทน ลองดูซิจะติดไหมลุ้นเอา เอ้าดับอีกแล้วไหมล่ะยังไม่ดับ มันลุ้นกันว่าจะติดไหมเนาะ เสียงนกร้องเชี่ยวเชี่ยวเช้าเช้าเลย จะติดแล้วแป๊บเดียวเองแหละ เพราะว่าเราใช้ถ่านมัน ทำกับข้าวอร่อย ต้องใช้ตัวช่วยแล้วท่านผู้ชมไม่งั้นมันไม่ติดหรอกต้องเร่งใช้ตัวนี้ตัวสีเขียวเนี่ยช่วยจะได้ติดไวๆนะครับ เปิดเลขสามไปเลยเปิดเลขสามเลยจะได้ทันใจนี่ เห็นไหม <laughs> จะได้ติดทันใจรวดเร็วทันใจดี นี่เห็นไหมล่ะท่านผู้ชมเทียนนี่ก็ต้องเก็บไว้ใช้วันต่อไป นี่ ติดแล้วเห็นไหมล่ะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยติดไฟก่อไฟ ใช้เตาถ่านทำกับข้าว จะได้รสชาติที่หอมกรุ่นอร่อยน่าชวนรับประทานยิ่งนัก <laughs> เนี่ยตัวช่วยดีที่สุดก็คือพัดลมฮะเออพัดลมชาร์ปนั่นเองโอ้พัดแรงลมแรงเย็นสบายไฟก็ติดเร็วฉับพลันทันใจที่สุดเลยนี่ติดแล้วโอ้ไฟมันเป็นเงี้ย ดูสิ โอ้ไฟมันมันติด อุ้ย ติดแรงมากเลย เดี๋ยวจะนำหม้อมาตั้งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะนำเห็ดนี้ไปต้มสักอีกหนึ่งน้ำท่านผู้ชม ต้มเห็ดล้างน้ำออกสักอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมครับ อืม ต้ม มันจะได้ต้มล้างอีกสักน้ำหนึ่ง นะครับ ปิดฝาไว้ให้เรียบร้อย ท่านผู้ชมเดือดแล้วล่ะดูสิ เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะยกลงเนาะเดี๋ยวจะเอาหม้อใหม่มาตั้ง เห็ดเดือดสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวเราตั้งหม้อใหม่ต่อไปหม้อนี้สำหรับจะทำแกงนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะทำแกงต่อไปเออ เติมน้ำมันเข้าไป พอ เดี๋ยวเราจะ เติมน้ำมันไปก่อนนะ เติมพริกแกงเข้าไป ผัด จะผัดพริกแกง ผัดให้มันสุกก่อนเนาะ หอมหอม หอมเครื่องแกงมากเลย ต่อจากนั้นเราก็ใส่กะทิเข้าไปทีละหน่อยนะ โอเค แค่นั้นแหละ
หอมมากเลย
ผัดจนสุกนะท่านผู้ชมดูสิเนี่ยเราผัดเครื่องแกงแล้วก็ ยังไม่พอนะต้องหยดกะทิอันนี้หัวกะทิแท้ๆเลยครับนี่ ผัดไปอีก ผัดไปเรื่อยๆเห็นไหมแตกมันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเติมไปอีก อืมละหน่อยละหน่อยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะ ใส่เครื่องเข้าไปหอมหอมท่านผู้ชมพี่บอกว่าเขาหอมมากเลยเนี่ยเดี๋ยวผมเติมกะทิหัวไปอีกนะหัวกะทินะท่านผู้ชม เนี่ย หอมแล้วหอมหอม ต่อจากนั้นเราก็นำเนื้อหมูนะครับลงในหม้อเลย อืม เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ ผัดเนื้อหมูกับ กะทิให้เข้ากันให้สุกเห็นไหมผัด จะได้อร่อย เราก็ผัด ผัดเอ่อ เนื้อหมูให้กะทิที่เราใส่ไปสักครู่กับเครื่องแกง เคี่ยวไปสักหน่อยหนึ่งก่อนเนาะเดี๋ยวค่อย อ่าเติมหางกะทิเข้าไป สุดยอดเลยดูสิมัน น่าอร่อยแท้ๆเลย ท่านผู้ชมเราจะใส่หน่อไม้เข้าไปเนาะ อืมใส่หน่อไม้เข้าไปแล้ว ดูสิ หอมมากเลย ผัดหน่อไม้ให้เข้ากับเครื่อง ให้มันเข้ากัน หน่อไม้ เห็นไหม เดี๋ยวเติมกะทิเข้าไปอีก อืมเติมหมดนี่แหละ โอเคเรียบร้อย เห็นไหมสีสัน เห็นไหมสีสันอ่ะ โอ้น่ารับประทานมากท่านผู้ชมจ๋าดูสิ โอ้ท่านผู้ชมปิดฝาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวสักครู่ค่อยนำมาดู อีกทีหนึ่ง ท่านผู้ชมเติมน้ำปลา เติมน้ำปลาไปก่อนแล้วนะ เติมผงนัวหน่อยใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับ เติมผงปรุงรสไปหน่อยนึงนะครับ เติมปลาร้า โอเคน้ำปลาร้า ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเติมเห็ดเข้าไปเลยเห็ด อืมเติมเห็ดเรียบร้อย เติมเห็ดเรียบร้อยน้ำใบย่านางน้ำใบย่านางครับ เออเทลงไปเลยเรียบร้อย น้ำใบย่านางโหล้นหม้อเลยท่านผู้ชมจ๋าดูสิ เดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดสักพัก ปล่อยเดือดสักพักหนึ่งเราก็ยกลง ปิดฝาไว้ก่อนเนาะโอเค ปิดฝาไว้ก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเติมใส่ใบมะกรูดเข้าไปจะหอมหอม ใบมะกรูดเติมไปด้วยนะครับปิดฝาไว้เลยท่านผู้ชมเอ้ยฝนตกอีกแล้วแต่ตอนนี้ยังตกไม่หนักเท่าไหร่นะท่านผู้ชมแกยังไม่เสร็จนะรออีกสักครู่หนึ่งเด้อให้มันเดือดก่อนแล้วก็ค่อยยกลงนี่ก็ปล่อยให้เดือดสักครู่หนึ่งก่อนโหท่านผู้ชมจ๋าท่านผู้ชมสุกแล้วเสร็จเรียบร้อยปรุงเองสูตรแซ่บ ปรุงเองกินเองอร่อยเองสูตรของดาร์ลิงที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนรับประกันความนัวความแซ่บอย่างจริงแท้แน่นอนอื้อหือ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ด วัตถุดิบก็คือมีเนื้อหมู หอมกระเทียมใบมะกรูดใบแมงลักนะครับใส่ไปเพื่อความเข้มข้นความหอมใบย่านางน้ำย่านางเนี่ยเป็นน้ำสมุนไพรที่ รับประกันความ นัวความแซ่บดูสิอื้อหือแล้วก็รสชาตินี่ไม่เหมือนใครแล้วก็อร่อยที่สุด ในละแวกนี้ <laughs> อื้อหือ ไม่เค็มไม่หวานไม่เปรี้ยวกำลังเหมาะเพราะไม่ใช่แกงส้มเราใช้แกงกะทินะครับใส่มะพร้าวสองลูกนะแล้วก็ปรุงเครื่องด้วย รสกำลังเหมาะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีรับประกันไม่เผ็ดนะรส มันอร่อยดีแท้โอเคเรียบร้อยเนาะ ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเดี๋ยวก็ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปจะนำเสนอไว้ฝนกำลังตกด้วยดูสิบรรยากาศมีต้นไม้ ร่มรื่นสักทีเดียวต้นมะม่วงนะครับแถวนี้ บริเวณนี้ก็มีต้นขี้เหล็กว้าสุดยอด ร่มรื่นดีสวัสดีครับเด้อเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ